Okay,
โอเค
go time.
ได้เวลาลุยละ
Helix two en route with heavy payload.
เฮลิกซ์สองรถบรรทุก
Helix two, we've got you on scope.
โอเค เข้าใจแล้วอยู่ในระหว่างการเดิน
This is
ทาง
a big operation.
รับทราบเฮลิกสองเราระวังให้เองนะนี่โอเค
Now it's time to move them back in.
อาชญากรนะแล้วก็ได้เวลาส่งพวกมันกลับเข้าไปในนั้นแล้วอะกลับเข้าไปในห้องขังอะตำรวจทำอะไรไม่ได้หรอกนะโดยเฉพาะกับแขกรับเชิญผู้มีเกียรตินะ
Guys who helped Doc Ock is in there?
เออ
Think so.
แล้วก็อ่าหนึ่งในคนที่ช่วยหมอออกอะอยู่ในนั้นเหรอ
Could be
คิดว่างั้นนะนะ
someone bigger.
อาจจะเป็น
Okay, we got a
วอลเจอร์หรือว่าอาจจะเป็นแบบสกอร์เปียนก็ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยรอก่อนนะไม่ไม่ไม่ระวังโอ้โห
Secure.
เฮ้ยไม่ยา
You're drifting, Helix two.
เดี๋ยวเฮลิกสองเฮลิกสอง
We have a weight imbalance.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่เกือบ
Rudder's unresponsive.
โอ้ยไม่เกือบโอ้โหโอ้ระวังระวังเฮ้ยเดี๋ยวเราเจอปัญหาน้ำหนักไม่สมดุล
Helix two going down.
เฮ้ยช่วยด้วยโอ้โหเอาแล้วครับเฮลิกสองเครื่องคุณแกว่งมากเลยเฮ้ยไปอย่านะโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหทับกันไปทั่วหมดเลยท่านผู้ชมครับงานเข้าครับ
Helix two is down.
โอ้โห
No casualties.
เครื่องตกแล้วครับ
Payload compromised.
นะฮะโอ้โหรับแรงปะทะนะครับแล้วก็เฮลิกสองกำลังตกแล้วก็รับแรงปะทะด้วยแล้วก็
I didn't mean to.
เครื่องตกแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะโอเคพีทฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะไม่เป็นไรเวรกรรมเอ้ยไรโนออกมาเวรกรรมไรโนว่ะหวัดดี <laughs> เวรกรรมเอ้ยเจอไรโนอ่ะโอ้โหไรโนครับเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะหลายคนเลยไรโนเดี๋ยวฉันจัดการไรโนเองนายจัดการพวกแหกคุกเข้าใจไหมได้เลยครับรับทราบเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเออมามานี่พลังของ spider man เราก็มีพลัง spider man เหมือนกันนี่ได้รับพลังเหมือนกันเออเออมามามาเออเออเดี๋ยวมามามาต้องเหวี่ยงต้องเหวี่ยงเออนี่มามาเหวี่ยงเหวี่ยงของมาเหวี่ยงของมาเอาต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนี่ฮะสวัสดีจ้ะสองพลาสวัสดีครับเฮ้ยในนี้ในนี้ในนี้โอ้โหโอ้โหนะฮะในนี้กำแล้วกำแล้วมันเอาปืนของตำรวจมาใช้ด้วยอะโอเคหลบก่อนโอเคแล้วก็ อาร์ หนึ่ง แล้วก็พลังโอเคเออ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 แม่งเอ้ยไรโนมาว่ะแม่งไรโนมาว่ะ อืม
Man,
ไลโดมาว่ะ
good.
How are the streets, Spider-Man?
เออเรียบร้อยโดนถีบเข้าไปดิ
Honestly,
มา
kind of terrifying.
เออ เออนี่นี่เออ เออนี่ นี่
Never see the big guy up close like this.
เอ อ เออเฮ้ยเดี๋ยว
He's a work of art, all right. Not the phrase I use.
เอ อ นี่โอ้ยมันเยอะว่ะภาพสวยจัดเลยอะกำลังชื่นชมภาพอยู่เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ มันมันเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะจังวะ มันมันเยอะจังวะเดี๋ยวนะหลายตัวจัดเดี๋ยวหลบก่อน โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห
I got the keys. Let's move.
เวรกรรมแล้ว เวรกรรมแล้ว คนดูมันหนี พวกนักโทษกำลังจะหนีครับ
I'm gonna need a hand up here.
ต้องรีบไปจัดการ
You free?
อ่า เวรกรรมเฮ้ย เอา
Your holiday spirit's a little overzealous this year, Alexei.
โอ้โห กรรมโอ้โห spider man กำลังขี่เฮ้ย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 เกือบ โอ้โหไลโดแม่งโคตรโหดว่ะ โอเคเราต้องรีบไปยังไงดีต้องรีบจับพวกนั้นเนี่ยเหรอ ยังไงดี นักโทษหนีไปได้ดิคุณดู ทำไงดีอะ นักโทษหนีไปได้อะเนี่ยฮะเฮ้ยโอ้โห ขี่ไรโนไปเลย spider man เนี่ยฮะส่วนไมค์กดอะไรเนี่ย กดนี่เหรอ
Oh, hey, sorry, happy holidays.
อ๋อโอเค โอเคยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยเป็น ตอนนี้เป็นมือใหม่อยู่
Pete,
ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเทพ
scale of one to ten. How are we doing?
Ten for generating spectacle, one for minimizing destruction.
แล้ว แล้วรถไปไหนอะ
Bugle headline's gonna be a doozy.
Worst thing out of this is a bad headline.
แล้วเราไปทางไหน เนี่ย
I'ma count us lucky.
เราต้องตามไปเหรอ ไรโดไม่โหดจัด
Oh, crap, crap, doing her bad.
ทันไหมเนี่ย คุณรู้ว่าพี่ทันไหม
Pete, this is starting to feel real bad, man.
Uh, don't think like that. We're going to stop him as long as we work together.
มันจะตามไม่ทันนะเนี่ย
Speaking of, mind giving me a hand up here?
Yeah.
โอ้
Yeah,
โอ้โอ้ย ภาพสวยจัดเลยอะ
I got you.
แต่แม่งตามไม่ทันเลยเนี่ย โอ้โหเ ฮ้ยทันอยู่
Okay, Pete. Yeah, I got this.
โอเคตามอยู่
Take it away, Cowpoke.
ตามอยู่ใกล้ทันแล้วจัดการไรโดทำไงเนี่ยเฮ้ยเราไหลว่ะ
Whoa, whoa, wait, not the ball.
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยแม่งไรโดไม่โหดจัดโอ้ขี่ขี่เราต้องขี่ไรโนเฮ้ยภาคนี้แม่งภาคนี้แม่งเด็ดว่ะ
Spider-Man, hey,
ภาคนี้แม่งเด็ดว่ะ
need a little help.
เฮ้ย
Whoa, whoa.
เนี่ยนี้ โอ้โห เฮ้ยขี่ต่อ
And you're safe.
ขี่ต่อ
You too.
โอเคโอ้โหแม่งขี่เข้ามาในห้างเลยแม่ง ภาพสวยเกิน
Do you have any non-destructive hobby?
ภาพแม่งเด็ดจริง ยอมรับเลย เออ
That sounds nice.
โอเค โอเค โอเค
Oh, baby.
เฮ้ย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 
Left nice.
เฮ้ย เฮ้ยทันปะวะ โอเคทันเฉย เออแม่งนึกว่าจะไม่ทันเมื่อกี้
Don't scare babies!
เออโอ้โหโอ้โหลืมปุ่ม
Hey! Uh,
โอเคโอ เค
you know you're ruining Christmas, right?
โอเค โอเค
The last six Christmases I was locked behind thirty feet of steel.
เราต้องขี่เรา ต้องขี่หลบ โอเคขี่หลบเรื่อยๆ
I intend to enjoy this one.
ขี่หลบเรื่อยๆทางนี้บอกว่า เอ้ยมันโดด
He's a menace.
เอ้า
Yeah.
เวรกรรมเอ้ยกระโดดเข้ามาในแบบว่าในตึกนักข่าวพอดีครับ
He's a low-energy menace. Too easy.
นะฮะ เดี๋ยว
Maybe he's a weak-minded
ในนี้ เอ้า กระโดดไป <laughs> อันนี้เป็นมันเป็นนักข่าวแบบว่าเป็นคู่ปรับของพวก
Looking good.
spider man นะฮะประมาณว่ามันเกลียด spider man มากไอ้คนพวกนี้แล้ว spider man ดันมาตรงนี้อีกนะครับยิ่งเกลียดกว่าเดิมเลยนะฮะเกลียดเพิ่มไปสองเท่าเลยนะครับตอนนี้
Hey,
โอเค
Mom.
แม่ครับ
Yeah, coconut milk.
โอเค
Still trying to find it.
เฮ้ยแม่งเอ้ย
Been kind of, uh, an adventure.
ไกลจัด ไกลจัด
Yeah, uh, sorry.
โอเค แม่งตามอยู่แม่งตามยากจัดภาคนี้เร็วจัดเลย
Trying to catch a train. Mira, mijo, no seas mentiroso.
อืมภาคนี้เร็วมากครับผู้ชมพยายามอยู่
Sí, ma. Te quiero mucho.
ภาคนี้เร็วจัดเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยตามโหดจัดสวัสดีครับเบิ้มสวัสดีทุกคนนะครับโอเคกระโดดตามอยู่เฮ้ยเฮ้ยโอเคขี่สองคนขี่สองคนแล้วมันเร็วมากเลยอะเราต้องทำให้มันช้าลงหน่อย
Let us raise
แม่งเอ้ยมันวิ่งใหญ่เลยไรโนเนี่ยเฮ้ยอย่านะอย่านะมันเล่นถังน้ำมันผู้ชมเฮ้ยมันเล่นถังน้ำมันเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเออเรียบร้อยโอ้ยโอ้โหไปคนละทิศคนละทางเลยครับ
Pete, are you okay?
พีทได้โอเคนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่นะไม่นะ
No, no, no!
ไม่เงย
I'm okay.
โอ้โห
I've got him.
ฉันโอเค
Headed your way.
โอเค
Be ready.
อยู่ไหนวะ
Okay.
เวรกรรมแล้ว
Yeah. Might, uh,
โอ้โหโอเค
need a minute.
พีทจะไม่ตายแต่ว่าตอนนี้โจรมาเต็มเลยแล้วมี อาร์ พี จี ด้วยโคตรโหดเลยเอ้าเรียบร้อยเป็นไงล่ะ <laughs> ทุบโอ้โหเจอกระโดดถีบไปหนึ่งตัวเฮ้ยมันมี อาร์ พี จี ว่ะโอ้โหแม่งเฮ้ยมันเล่น อาร์ พี จี อ่ะผู้ชมสวยแล้วกระโดดหลบก่อนดิอยู่ทำไมล่ะครับอยู่ก็ตายดิฮะเออมึงเอา อาร์ พี จี มาทำไมฮะอืมเอา อาร์ พี จี ไปเลยอย่าเล่น
Police,
อย่าเล่นโตไม่เล่นโตไม่เล่น
maybe don't bring R P Gs to the prison convoy next time.
เออเออ
Maybe
เออ นี่หลบได้
don't bring R P Gs anywhere.
สวย สวยเออเออเฮ้ยเฮ้ยเออโอเคโอเคโอเคมาติดแล้วมามาไลโนก็มาไลโนก็มาฮึบมาเออเออเออมีไหมมีไหม
Man, I'm trying to help you.
มีไหมขึ้นข้างบนเออมาเออเออมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังอะไรวะข้างหลัง นี่โอ้ยสวยอะโอ้ยท่าสวยจัดเลยคุณดูดูดิโอ้โหแม่งเอ้ย Play ห้าแม่งภาพสวยจัดเลยอะ
Getting hairy out here.
อันนี้คือภาพของ Play ห้าเลยนะฮะ
J Bs are shooting it out.
โชคดีตอนแรกพี่ซื้อแผ่น Play สี่มาโชคดีที่มันอัปเกรดให้เป็น Play ห้านะฮะพี่โชคดีมากเลยนะครับ
Pete's counting on me.
ถ้ามันไม่ให้อัพพี่ก็คงแบบคงเซ็งตายนะฮะ เออคือพี่เพิ่งซื้อแผ่นมาแล้วมันแบบซื้อมาผิดนะครับไปซื้อ Play สี่มานะฮะ เออแต่ว่ามันให้อัพได้พี่ก็โอเคหน่อยนะฮะ โอเคเรียบร้อย
Over that bridge.
ตรงไหนต่อวะ เออ อ้าวเวนกับเอ้ยไลโนมา โอ้โหแม่งเอ้ย แม่งกูเกือบ เออนี่
Can't lose.
นี่ โอเคหลบได้ เออนี่มาเอาถังมาเอาถังมากินอืมเอาถังมาให้กินหน่อยเอาถังมาให้เขากินหน่อยเขาหมั่นไส้มานานแล้ว นี่มาโชว์ท่าสวยๆหน่อยเออโชว์ท่าสวยๆหน่อยสุดยอด อ่านี่มามาฟิวฟิวนี่มาอ่ะฟิวฟิวโอ้ยโดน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 เต็มหน้าเลยฟิวฟิวเต็มหน้าเลยฟิวฟิว เออ
Hang on, man.
มา
Hang on.
โอ้โหหลบได้เป็นไงสวย เออฟิวฟิวเออเออเรียบร้อยกระโดดถีบขาคู่ไปนะฮะสวัสดีครับ ตัวละครเราชื่อปีเตอร์มาสมาสเตอร์ใช่ไหมไม่ใช่ครับนี้ภาคนี้ชื่อว่า Miles Morales ครับ
Me. I gotta move.
เป็นเป็นลูกเด็กครับเป็นลูกเด็ก นี่เป็นลูกเด็กของอาพีท นะฮะ
Spider-Man, you good?
spider man ยังอยู่ไหม พีท เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยโดนโอ้โห spider man สภาพโอ้โหหมดสภาพเลยว่ะ spider man หมดหมดสภาพว่ะเฮ้ย
Pete.
พีท เวเดย เวรกรรมพีทตื่นดิพีท
Wake up, wake up, man.
พีทสวยแล้วสวยแล้วแม่งเอ้ยเราต้องเจอตัวดูดคนดู สวยแล้ว โอ้โห
This Spider-Man
เรียบร้อย spider man ตัวนั้นน่ะมันหมดสภาพไปแล้ว
exchange for
เวรกรรมแล้วมันจะฆ่าเรา อย่านะ เฮ้ย
this
โอ้โห ตัวใหญ่ตัวโคตรใหญ่เลยผู้ชม spider man เรื่องนี้เล่นได้สองวันจบเกมแล้วครับอ๋อไม่รีบไม่รีบเล่นเอา airtime ครับล็อกเก็ตล็อกเก็ตนี่เหมือนรีบ ล็อกเก็ตนี่เหมือนรีบทุกเกมอะพี่สังเกต
Back the hell?
บอกล็อกเก็ตจะไปไหนอะเนี่ย เออนี่เล่นไปเรื่อยๆก็ได้ครับให้มันอิ่มเอมหัวใจหน่อย เออเรียบร้อยเป็นไงมีท่าพลังด้วยเป็นไงโอ้โห เฮ้ยมีพลังว่ะเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย โอ้โหมีพลังต่างหากด้วยอะพลังแม่ง เฮ้ยเหมือนเวนอมเวนอมพันมีได้ไงวะ กูมีได้ไงวะเนี่ยกูมีเวนอมพันได้ไงวะมีตอนไหนวะ เฮ้ยมีเวนอมพันเอามาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยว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  เออเออเออ เออกูมีเวนอมพันเฉย เออโอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห เออ เออแม่งเวนอมพันโคตรโคตรดี
And you're using words stronger than crush and smash.
เอ อ
Very unexpected.
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าผิดทางเวเดยผิดทาง
You're not gonna keep pushing people around, Alexi.
เออ เออมีพลังพิเศษมี Venom Punch เฮ้ยเวรกรรมโอ้โหเวรกรรมโดนเป็นถีบผู้ชมโดนเป็นถีบโอ้โหแม่งเอ้ยมันอัดเข้าไปเต็มๆเนี่ยฮะเฮ้ยสวยแล้วอะเรียบร้อยมาขี่เล่นดิแม่งเอาไม่ตายว่ะเออเออ Venom Punch เอ้ยแม่งได้เปรียบตรง Venom Punch นี่แหละ
Get you out of this, Alexi.
เออโอ้โหแม่งเอ้ยเจ็บไปเนี่ยเจ็บไปเนี่ยหลบได้เออเรียบร้อย
In the future,
แม่งเอ้ยไม่มี Venom Punch พี่พี่คงลำบากอ่ะเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหแม่งเอ้ยมันทุบโอ้ยเป็นพี่พี่ขี้แตกไปแล้วอ่ะโดนทุบขนาดนี้พี่เป็นพี่พี่ขี้แตกไปแล้วจริง
You know, man,
ไม่อยู่อย่างนี้หรอก
chasing you through the city kind of felt like a wild, uh,
เออนี่โอ้แม่งภาพสวยจัดเออเฮ้ยเลยกับเอ้ยพี่ลืมดูหลบได้โอเคสวยเออเออเออโอ้โหไม่เงยไม่จะตายก่อนว่ะ
You hurt a lot of people today, Alexi.
เออ โอ้โชคดีมี Venom Punch
Too many.
ไม่มีพี่คงลำบากจริงๆเออโอ้ยแม่งมันตีแรงว่ะเฮ้ยหลบได้สวยเอาไปสิบคะแนนเต็มนี่โคตรเท่โคตรเท่โอ้โหพลังสุดยอดมีหมายแผ่น Play ห้าเป็น พี สี่ เพราะซื้อ Play ห้าไม่ทันได้มันอัปเกรดได้
You alive? Kinda.
นายไม่ตายใช่ไหมโอเคประมาณนั้นแหละกูเกือบแต่ว่าก็เกือบอะนะแต่ว่าเฮ้ยใครมาวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะใครวะใครวะเดี๋ยวชื่ออะไรอ่ะ
Guys?
อ๋อไซมอน เพื่อน
Wow, just
ว้าวสุดยอดเลยนะ
<laughs> wow. Simon Krieger,
ผมไซมอนเคร เกอร์นะ
head of R and D at Roxxon Energy.
หัวหน้าแผนก อาร์ แอนด์ดี บริษัท
Pleasure to meet you.
Roxxon Energy เนี่ย
You too.
ยินดีที่ได้พบนะเช่นกันครับ
Uh, sorry. I think our
เออขอโทษทีนะครับที่เรา แบบว่าเตะบอลลงมาหลังบ้านคุณพอดีเลยเนี่ย
ball landed in your yard. No,
ไม่เป็นไรอันที่จริงนะพวก
actually did us a favor.
นายช่วยพวก
We uh, just bought the place.
เราอะนะ
Uh, we're planning to
เราเออ
tear it down for a build.
ไปซื้อที่ได้เลยกำลังจะทุบตรง
But uh, looks like you beat us to it.
นี้ ทิ้งพอดีเลยเนี่ยแต่
I wanted to thank you,
เหมือนว่าพวกนายนะจะทำให้แล้ว
both of you.
ผมเลยอยากจะขอบคุณนะพวกนายทั้งคู่เลยโอเคไหมแล้วก็ล้มไลโนได้เนี่ยด้วยตัวคนเดียวกันเหรอ
Taking down Rhino? Solo? You are going places, bud.
เก่งมากเลยนะเพื่อน สุดยอดเลยนะ
Thanks.
ขอบใจครับ
But he, he's still dangerous.
แต่เขา
Nah, we'll
ยังน่าอันตรายอยู่นะ
hold him for the police.
ไม่หรอก
You know, I always think these super troopers are overkill until
เดี๋ยว ผมรอส่งเขาให้ตำรวจ แล้วก็รู้ไหมผม คิดเสมอว่า
something like this happens.
ไอ้เจ้าตัวพวกนี้มัน
Oh,
เก่งจนกระทั่ง
duty calls.
เกิดเรื่องนี้ขึ้น
Hey, uh, really great to meet you both.
อุ้ย งานเข้านะฮะแต่ว่าเย้ยินดีที่ได้ พบนะนายทั้งคู่เลยนะโอเคไหมอ่าอนาคตดูสดใสไปเลยอ่า
Future's looking bright. Hello. He's right.
เขาพูดถูกนะ
Let's clear out.
ไปกันเถอะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจทำไปไม่ใช่หน้าที่
Let the police do their job.
Yeah.
เราแล้วโอเค
Yeah, okay.
ได้เลยครับ นี่สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แผ่น Play สี่ อัพเป็น Play ห้า ได้ครับ เพราะพี่หมาก็ใช้อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าให้ดีซื้อ Play ห้า ไปเลย ซื้อแผ่น Play ห้า ไปเลย
Bioelectricity.
นะฮะ
Wow.
ว้าว
Gotta be honest, little jealous.
พลังงานไฟฟ้ากันเหรอ บอกตามตรงนะ อิจฉานิดหน่อยอะนะ
Hey, look.
เฮ้ย ฟัง นะ
I got nothing on the O G.
ผมไม่ใช่พวกแก๊งสเตอร์ นะ
Think we should run tests tomorrow?
แล้วก็ เราไปลองทดสอบ
A little voltage analysis?
กันพรุ่งนี้ดีไหมล่ะอ่าแบบว่าอารมณ์วิเคราะห์แบบกระแสไฟฟ้าอะไรเงี้ย
Oh, man. Yeah, sorry.
เออโทษที นะเพื่อน
I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
ฉันจะบอกนาย พอดีอ่ะ ฉันจะไม่อยู่ประมาณ สองสามอาทิตย์เลยเนี่ย
Is some kind of Pete joke I don't get?
นี่เป็น มุกตลกของพีทหรือเปล่าอ่ะ
No,
เปล่าเลย
uh, M J's headed overseas for the Bugle and
คือ เอ็ม เจนะจะ บินไปที่ บิว เกิลนะ
requested me as her photographer.
แล้วก็แบบแล้ว ขอให้ฉันน่ะไปเป็นช่าง
Kind of a working vacation for us.
ภาพให้อะดิอารมณ์แบบว่าทำงานไปด้วยพักไปด้วยนะ
Man. Look,
ฮะ เพื่อน
I don't know if I'm ready to fly solo.
โอเคฉันไม่รู้นะว่านายชายเดียวได้ ไหมแต่ว่าวันนี้ฉันทำพังไปหมดเลย
I screwed up today big time with the helicopter.
But then you delivered big time.
เรื่องที่เกิดขึ้นนะนะกับเฮลิคอปเตอร์นั่น แหละ
You saved my bacon, Miles.
เออแต่นายทำก็ทำสำเร็จนะ
I got lucky.
นายช่วยชีวิตฉันไว้ด้วยนะไมค์
Hey, I did this gig for eight years without backup.
ฉันแค่โชคดี นะเฮ้ ฉันทำงานนี้มาแปด
You better believe I screwed up lots of times.
ปีนะโดยมีผู้ ช่วยเชื่อเถอะนะว่าฉันน่ะ
That is how you learn.
ทำพังมาหลายครั้งเลยอ่ะอืม
What's this?
อะไรเนี่ย
Christmas present.
ว้าวนี่อะไรเนี่ย
But first, you gotta take the oath.
ของขวัญ คริสต์มาส น่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะ
Oh.
นายต้องกล่าวคำปฏิญาณก่อนนะ
Um, okay.
เออโอเคเอางั้นก็ได้
I promise to do everything in my power to protect this city.
ฉันสัญญาว่า ว่าจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อปกป้องเมืองนี้
I promise.
ฉันสัญญา
That's it.
อืมแค่นั้นแหละไม่ต้อง
That oath a real thing.
เออคำปฏิญาณเนี่ยของจริงกันเหรอแน่
Totally.
สิ
Definitely didn't just make it up.
ฉันไม่ได้แต่งขึ้นเองหรอกนะ
See you in a few weeks, Spider-Man.
อีกไม่กี่สัปดาห์เจอกัน spider man ตัวน้อย
New York's
พ่อ spider man คนเดียวของนิวยอร์ก
only Spider-Man.
แบบนั้นน่ะ เฮ้ดูสิ
Check it.
ของขวัญคริสต์มาสจากสไปเดอร์แมนน่ะ
Christmas present from Spider-Man.
Open it.
เปิดดิ จะรออะไรล่ะครับ Hello Daniel Good to see you my friend
Put it on. I'll cover you.
เออ โอเค เพื่อน ไปลองใส่สิ เดี๋ยวบังให้
What?
ฮะ อะไร ครับ
Never seen a guy change clothes in Central Park?
ไม่เคยเห็นผู้ชายเปลี่ยนเสื้อผ้าในเซ็นทรัลพาร์คเลยไง
Okay.
โอเค
How's it looking?
ดูเป็นไงบ้าง
Whoa.
ว้าว โห
Miles Morales, congratulations and welcome to your very first super suit.
นี่ชุดใหม่ของนายเลย นะ เออ ชุดของไมค์ใหม่เลยนะ เท่ไหม น้องไมค์
Head uptown for part two of this amazing gift.
อันนี้ปีเตอร์ ใส่ชุดใหม่ให้อ่ะมีแค่นี้เฮ้ย มีสองชุด แล้วมันต่างยังไงวะ ชุดนี้กับชุดนี้ ไม่เห็นมันยังไงวะอ่ะส่วนตัวพี่หมาชอบชุดแรกมากกว่า ชุดนี้แปลกๆ <laughs> เสื้อเยอะดูดิคอยังย่นอยู่เลย <laughs> พี่ว่าภาพแสงจัดเต็มมากนะฮะเวลาตีศัตรูจะเพิ่มพลังเวนอมด้วยนะครับ สุดยอดมากครับนะฮะ My Thai Bra What's up What's up man <laughs> What's up Daniel What's up man นะฮะคุณดูเกมนี้ พี ซี ไม่มีนะ ช่วยแชร์พี่หมาด้วยนะ ใช่สำหรับสำหรับใครที่รอดูเกมผีเดี๋ยวค่อยก่อนนะวันนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากเล่นเกมผีจริง ก็เลยแบบว่าเอามาเล่นเกมมาเล่นเกมนี้แทนนะฮะบางคนสงสัยทำไมไม่เล่นเกมผีวันนี้บอกเล่นทุกวันไม่ไหวอะเหนื่อยใช่ก็เลยแบบว่าเล่นเกมอื่นบ้างเอ้ยชุดนี้โคตรสวยเลยอันนี้มันชุดชุดแรกของ Miles Morales นี่หว่าไม่เอาดีกว่าเอาใส่ชุดเนี้ยชุดเดิมก่อนเอาชุด ตามเนื้อเรื่องก่อน
This is only half of the present.
ว้าวนี่เป็นของ ขวัญแค่ครึ่งเดียวนะ
What's the other half? I'll let you know when I find it.
แล้วอีก ครึ่งหนึ่งล่ะอะไรเดี๋ยวจะเดี๋ยวรู้จะบอกไปไหนต่อฮึบโอเค
Welcome to Just the Facts with me, your truth Slinging host with the most, J.
ว้าว นี่ เดี๋ยวเราค่อยใส่ชุดหลักนะ
Jonah Jameson.
อันนี้คือไม่ใช่ชุดหลักนะ
What? Does Pete set his suits to autoplay Jameson's show?
อันนี้ เป็นชุดของขวัญของปีเตอร์ปาร์ เกอร์ให้กับไมล์นะฮะ
Guy's a masochist.
อ่า
Sad news, listeners.
ใครชอบเกมนี้แล้วก็ถ้าเกิดแบบมีเปย์ร้อยดาวเดี๋ยวพี่หมามีเต้นด้วยนะฮะ
My Christmas charity spectacular
มี เต้น
was canceled
นะฮะ
due to
มีเต้นโชว์ด้วยนะครับ
masked vigilante mayhem.
วันนี้เตรียมเพลงไว้แล้วนะครับ รอคนเปย์อยู่
Gotta be something better on.
นะฮะ ใช่ อย่าลืมฝากกด sub นะครับ อย่า ลืมฝากกด love ฝากกดติดตาม
Been hearing good things about this one.
ฝากกด sub ให้กันด้วย นะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
Hello, I'm Danica Hart, and this is the Danicast, where I spotlight the people making a real difference in our city.
ฮึบ นี่
Today's topic?
ว้าว
Oh, you know, stockbrokers, for-profit colleges,
นี่เอ้ย นี่ดูดูภาพดูท่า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 นี่นี่ดูท่าดูท่า เล่นท่าด้วยเป็นไง
make internet videos autoplay.
เล่นท่าโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวดูท่านะดูท่านะ
<laughs> No,
ฮึบฮึบ
obviously we're covering the Spider-Man's incredible takedown of Rhino.
ฮึบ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  นี่เป็นไงโคตรเท่
Subscribe.
เอ้ยภาคนี้ เล่นภาคนี้เล่นท่าสวยว่ะชอบชอบท่าว่ะท่าเยอะว่ะท่าเยอะว่ะท่าเยอะจัดเลยอ่ะเนี่ยท่าเยอะจัดเลยดูดิดูท่าดิเนี่ยเห็นไหมท่าแล้วก็ปีนโอ้โหเฮ้ยสวยว่ะชอบว่ะสวยจัดเลยอ่ะอือหือ
Danicast, new favorite podcast. This is the place.
ฮึบ
Looks like Pete set up a lot of gear.
แถวนี้เหรอ นี่คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะนี่คืออะไรอะนะฮะมันมีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
Miles,
ไม่
get ready for your first holographic training challenge.
อ๋อเป็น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 ภารกิจ อันนี้เป็นภารกิจ
These challenges are spread throughout the city.
นะครับ อันนี้เป็นภารกิจ quest เสริมเฉยๆ
Each one focuses on a new move or technique.
นะฮะเหมือนแบบว่าเหมือน
This one focuses on acrobatic improvisation.
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
Get into position to start.
ใครดูอยู่ช่วยแชร์ด้วยนะครับใช่อันนี้เป็นภารกิจเสริมเฉยๆนะฮะ
Holo training? Oh, I am so down.
เป็นภารกิจแบบว่า training นะครับ
First up, air combat.
ให้ ทำอะไรอ่ะ
Fighting the enemy on your terms is a great way to gain the advantage.
อ๋อให้เราสู้เหรอ อ๋อทำอุปกรณ์ให้เราสู้ด้วย
Now follow up with a mid-air attack. And now a personal favorite, the swing kick.
ยังไงต่อวะ เฮ้ยมันมีไม้ด้วย
This holotech is next gen!
อ๋อ
With the right parts, but I can make it portable.
Also, airborne. Pop those bad guys up, Miles.
อ๋อถ้าพวกถ้าพวกมีไม้
Assessing strategic variance.
ถ้าพวกมีไม้ต้องตีแรงต้องตีเร็วๆหน่อยเข้าใจละอ๋อนี่เป็นอุปกรณ์ฝึกซ้อมเฉยๆไม่มีอะไรไม่ได้ยากไม่ได้ยากฝึกซ้อมให้เราเฉยๆครับ
Another key spider skill, disarming.
อ๋อ
Disarmed opponents are far less dangerous.
อ๋อ
And it's crazy satisfying to knock guys out with their own weapons. Total dude bro.
อ๋อ อ๋อนี่ไง
All right, yeah.
เอออันนี้แค่ฝึกซ้อม
Go. Bless Peter Parker.
ไม่ยาก มาเลย ปีเตอร์ปาร์เกอร์
Now let's combine these two moves.
จะโชว์อะไรอีกล่ะวิธีปลดล็อกช่วยอื่นทำภารกิจครับแล้วจะได้เหรียญโอเคครับขอบคุณครับน้องล็อกเก็ตสุดหล่ออืม เออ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 เรียบร้อย เกิดใหม่อย่างเดียวครับผม โอเคนี่กำลังฝึกอยู่ ฝึกให้มาอยู่ มาจะได้เล่นเป็นนะครับ ยังไงต่อวะ นี่เหรอ แล้วก็ เออ โอเคเรียบร้อยครับ ตรงไหนต่อ เออ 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 นี่ อ๋อ เฮ้ยไปกำแล้วเยอะว่ะ ยังไงวะ อ๋อ เอ้ยแม่งโหดเกินว่ะท่า เฮ้ยท่าโหดจัดเลยอะ ท่าพลังเวนอมแม่งโหดเกิน เออ โอเค ตรงไหนวะ นี่นี่ ตายยังตายยัง โอเคยังไม่ค่อยไม่ได้เล่นนานยังบังคับไม่ค่อยเป็น หมดยังวะ ทำไมภาพกระตุกอยู่กันวะ อ้าวหมดแล้วเหรอ
Screen of death.
แค่เดียวนะ blue screen พังซะก่อนนะฮะเฮ้ยเป็นกรรมโจรจริงมาว่ะ สวยแล้วโจรจริงมาผู้ชมโจรจริงมา
Y'all trying to catch some hands?
สวยแล้ว
Yeah?
โจรจริงมา
Okay, let's go.
โจรจริงมาแล้ว
Just so you know, this is official Spider-Man tech.
เอ อพี่ชอบท่านี้ว่ะ
Y'all are not authorized to resell.
ชอบท่านี้ว่ะท่านี้สวยว่ะ
These guys are see-through. How are these guys see-through?
เออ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  เออสวย
That's not a quip. That's a straight up burn.
นี่โจรเพียบเลยว่ะ แม่งโจรมายุ่งเพียบเลยว่ะ มีอีกไหม โอเคหมดแล้ว
That's it for the tech thieves.
เรียบร้อย
Now to fix the training sim.
เคลียร์ โอเคตัวนี้เคลียร์แล้วเนาะหมดแล้วเนาะ โอเค System Error ไปแล้ว